หาจิตเจอท่านก็จะพบกับความมั่งคั่ง จิตคือธาตุรู้หรือสภาพธรรมที่รู้แจ้งแห่งอารมณ์ของเรานั่นเอง จิตเกิดขึ้นเพราะมีเหตุและปัจจัยเท่านั้น เรารับรู้ตรงไหนจิตเกิดที่ตรงนั้น เช่นรับรู้สัมผัสที่นิ้วมือ แสดงว่าจิตเกิดที่นิ้วมือ ลิ้นรับรู้รสชาติ จิตก็เกิดที่ลิ้น เวลาเราคิดจิตเกิดที่ใจของเราเป็นต้น จิตกับความคิดเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ นั่นก็จะต้องตอบว่าเป็นคนละสิ่ง แต่มันเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะเมื่อเราคิดจิตก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับความคิดของเราเสมอ จิตเกิดขึ้นมาเพื่อรับรู้ความคิดของเราในขณะนั้น จิตมีตัวตนจริงไหม จิตคือธาตุรู้ที่เป็นนามธรรม มันไม่มีตัวตน จิตย่อมเป็นไปตาม กฎของไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงไม่ถาวรทนอยู่ได้ไม่นาน และเราไม่สามารถบังคับควบคุมให้มันเป็นได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่าง ไม่ได้จิตนั้นต้องมีเกิดขึ้นเป็นอยู่สักพักแล้วก็ต้องดับไปวนเวียนอยู่เช่นนี้ เราสามารถใช้จิตมาทำงานได้ โดยการลงคำสั่งไปที่จิตอย่างเป็นระบบที่เรียกว่าการกระทำโปรแกรมจิต สรุปแล้วจิตของคนเราเกิดดับต่อวันมากกว่าหมื่นหมื่นครั้ง เมื่อจิตหนึ่งดับ จิตหนึ่งก็เกิดขึ้นมาใหม่ มันเกิดขึ้นเร็วกว่าการกระพริบตาของเราเสียอีก จึงแนะนำให้ท่านเปิดคลิปวิดีโอ หรือการที่อ่านธรรมะ หรือการที่เปิดแนวทางการฝึกฝนอบรมจิต ให้เกิดการทำ mindset ของความร่ำรวยของความที่มีจิตที่เป็นคิดบวก หรือคิดสร้างภาพในจินตนาการในสิ่งที่ดี เพราะเราต้องการให้จิตโฟกัสไปที่ความมั่นคง หรือ ภาพแห่งความสุข ที่เรารู้สึกสัมผัสได้ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เกิดนั้นๆ นั่นก็คือการเพ่งไปในอารมณ์นิมิตนั่นเอง อารมณ์นิมิตถึงสิ่งที่ดีๆ ถึงสิ่งที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา จิตก็เกิดขึ้นพร้อมกับความคิดในขณะนั้นๆเลย จิตไม่สนใจว่าอะไรจริงหรือไม่จริง แต่จิตเกิดขึ้นมาเพื่อรับรู้อารมณ์นั้นๆ เมื่อจิตได้รับรู้และได้เห็นภาพของความมั่งคั่งของความร่ำรวยของภาพเงินภาพทองบ่อยๆที่ท่านทั้งหลายปรุงแต่งจิตจินตนาการให้เป็นภาพนิมิตนั้น จิตก็จะนำทางตัวท่านไปสู่พฤติกรรมแห่งความมั่งคั่งตามที่ท่านดู แล้วสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นในชีวิตจริง มันเป็นกฎของธรรมชาติที่เป็นการดึงดูดออกมาด้วยพลังงานของจิตนั่นเอง ดังนั้นเราลองฝึกดูแบบนี้ก็ได้ แต่มันก็จะทำให้เรามีอัตราตัวตนเพิ่มเหมือนกันในการโปรแกรมจิตแบบนี้ ทางที่ดีสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรท่านทรงสอนไว้ก็คือ การสร้างภาพขึ้นมาแล้วให้รู้สึกอย่างนั้นแล้วปล่อยลอยขึ้นฟ้ามันจะเกิดหรือไม่เกิดไม่ต้องไปสนใจมันให้มีอารมณ์จิตแห่งการปล่อยวางเหนืออารมณ์แห่งความอยากแล้วนั่นแหละความปล่อยวางจะเป็นธรรมชาติของบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าจะนำพาสิ่งที่เป็นความอยากในระดับล่างที่เราสามารถเป็นต้นเหตุแห่งการปล่อยวางนั้นนำมาสู่สภาพแห่งความเป็นจริงได้ดังนั้นก็ลองทำดู หวังอะไรแล้วเพ่งนิดหน่อยแล้วก็โปรยมันลอยขึ้นฟ้าไปนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นอัศจรรย์แห่งธรรมชาติที่สร้างนิมิตขึ้นมาก่อนแล้วปล่อยนิมิตนั้นให้เป็นเรื่องของธรรมะและเหตุปัจจัย
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ